แขกรับเชิญของเราทุกคนนี่ดูมาบนเวทีนี่ไม่รู้ไม่บอกอาการไม่รู้ว่าเป็นมีปัญหาสุขภาพมาก่อนนะครับทั้งสองท่านนี้หน้าตาแจ่มใสทีเดียวเริ่มที่คุณอรชรก่อนนะฮะคุณอรชรครับเห็นบอกอะไรนะฮะ อรชพรขออภัยครับคุณอรชพร มีปัญหาเรื่องกระเพาะ ปวดเข่านะครับและไมเกรน เราพอบอกได้ไหมฮะที่มาที่ไปแต่บอกว่าอาชีพเป็นผู้แนะนำผลิตภัณฑ์ความงามใช่ไหมครับ
คือ เอ่อจำหน่ายเครื่องสำอางค่ะแบรนด์หนึ่งในเครือเซ็นทรัลนะคะ
อืม ครับ
ทำตั้งสิบกว่าปีแต่จริงๆแล้ว เป็นไมเกรนมาก่อนแล้วทีนี้คือหมอต้องต้องต้องให้ยา ไมเกรนค่ะคือทุกวันนะมันไปกัดกระเพาะ
เป็นเป็นมานานไหมไมเกรนครับ
ก็เป็นมาแบบหลายปีอะค่ะเพราะว่าทำงานแล้วจริงจังกับงานซีเรียสตัวเลขด้วยแล้วก็
อ๋อ
พอทานยาไมเกรนไปเรื่อยๆคือมันเป็นหนักค่ะเวลาเครียดคือหมอบอกเครียดลงกระเพาะ
อืม
แล้วมันมาบวกกับทานอาหารไม่เป็นเวลาเพราะบางทีลูกค้ามานวดหน้าหรือเราแนะนำลูกค้าไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม ครับ
มันก็ผิดเวลาแล้วก็เลย
ทำงานทำงานตั้งเช้ากี่โมงครับ
ก็ทำงานในห้างนะคะก็ปั๊มบัตรก็เก้าโมงครึ่งก็
เลิกเลิกกี่โมงฮะ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มโอ้แล้วทานข้าวช่วงไหนฮะเนี่ย
ก็มันจะมีเบรกอะค่ะก็แล้วแต่สลับกันไปแต่เผอิญอยู่เคาน์เตอร์คนเดียวแล้วก็บางทีมีรุ่นน้องมาอยู่ด้วยก็
ฮะ โอ้ อืม
มันคือทิ้งลูกค้าไม่ได้เพราะ
อืม
ห่วงตัวเลข
อืม
พอมีปัญหาเออเครียด
ครับ
ก็จะเป็นไมเกรนหนักคือมันจะมีน้ำย่อยแบบ
อืม
มันเป็นหนักอะ
ครับ
คือคลื่นไส้แบบเป็นน้ำแล้วขมตลอดเลยมันเป็นหนัก
ขมคอขมขมเป็นหนักเลยฮะ
ค่ะอันนี้คุณหมอก็เลยให้ยามาคือ ต้องทานประจำทีสามสี่เม็ดแล้วผล
ต่อต่อวันต่อครั้ง
ค่ะ แล้วทานไปเรื่อยๆมันมามีผลกับกระเพาะ
อืม
ก็ต้องทานยากระเพาะควบคู่
อืม
ทานไปเรื่อยๆเนี่ยส่งผลให้ปวดข้อ
เป็นทานมากี่ปีตั้งแต่เริ่มที่มีอาการนะครับ
เป็นสิบสามสิบสี่ปีแล้ว
อาจารย์ <laughs> สิบสามสิบสี่ปีวันไม่ได้คิด วันถึงสามถึงห้าแค่เม็ด
คือมันมันหลายอย่างแล้วจนจนทานยามันสะสมก็ทำให้มันปวดตามข้อตามกระดูก
อืม โอ้ ปวดบริเวณไหนบ้างโทษครับเข่า
เข่าแล้วก็คือเวลาจะอากาศเย็นจัดมันจะปวดใน
ข้อเนี่ยฮะ
ในกระดูกเหมือนในตรงน่องตรง
ในกระดูก โอ้
ข้างในยิ่งโทษนะคะเหมือนจะมีประจำเดือนมันจะทำให้เหมือนแบบไม่รู้สาเหตุคือพยายามเอาเอาผ้าร้อนหรือเอาอะไรรัดให้คือพยายามใส่ถุงน่องที่แบบมันรัดมากๆ
เออ อืม อืม รัดมากๆอืม
เพราะมันปวดเข้าไปในแกนกระดูกอะค่ะ
โอ้ แล้วทำยังไงพอมันปวดแล้วแก้ปัญหากันยังไงฮะ
คือ ก็
เราจะทานยาแล้ว
ก็ ก็ทานยาหมอจะนัดพอยาหมดก็ก็เข้าไปไปโรงพยาบาลตามที่จนประวัตินี่คือมันหนาขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อืม
คือ มันต้องพึ่งยา
อืม
เมื่อก่อนก็ไม่ได้สนใจดูแลตัวเองคือห่วงแต่ว่าอยากทำยอด
อืม อืมอืมอืม
อยากมีตัวเลขอยากทำเป้าคือยิ่งมีแข่งขันไปเมืองนอกก็ยิ่ง
อืม อืมอืม
ยิ่งทำยอดอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
เป็นคนจริงจังแล้วคือถ้าทำไม่สำเร็จจะแบบกังวล
อืม
แล้วทำให้นอนไม่ค่อยหลับความดันต่ำเลือดน้อยเป็นหลายอย่างแต่คือหนักๆคือ
เป็นไมเกรน โอ้
กระเพาะเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นคือ งดอาหารรสจัด แล้วก็มาทานจืดๆคือเมื่อก่อนเป็นคนชอบ
อ๋อ ครับ
ทานอะไรก็ต้องใส่พริกเยอะๆบางทีมันพริกน้อยยังเอาพริกมากัดอีก
อืม โอ้ขนาดทานไม่เป็นเวลาแล้วมีปัญหากระเพาะยังอืมรสจัดอีก
แต่ ค่ะ เป็นคนกินรสจัดค่ะ
โอ้
แต่ทีนี้พอมันหนักๆขึ้นมันไม่ไหวแล้วคือ
ครับ อืม ทำยังไงฮะไม่ไหวแล้ว
คลื่นไส้ทุกวันนะเพราะว่ามันเป็นเครียดลงกระเพาะด้วยแล้วก็มาบวกกับอาหารทานอาหารไม่เป็นเวลา
ทุกวัน ครับ
หนูรู้เลยอ่านแต่เออปรับภูมิคุ้มกันเออมันปรับจริงๆมันไม่ได้เป็นปรับแค่กระเพาะไงคะ มันปรับหลายอย่าง ปรับระบบภูมิคุ้มกันไม่ว่าจะเป็นเลือดลมเพราะหนูเป็นคนเลือดน้อย แล้วจะเป็นไมเกรนอยู่ตลอดนอนไม่ค่อยหลับ
ตอนนี้เป็นไงครับ
แต่เห็นชัดนะคือ สิว
อืม
กระเพาะ ปวดเข่านี่ยังไม่ชัดเจนเพราะแค่เดือนกว่าแต่บรรเทาลงคือมันดีขึ้น
อืม ครับ อืม
แต่กระเพาะเนี่ยเนี่ยกินข้าวไม่เป็นเวลาก็ก็ยังไม่มีอาการ
ครับอาจารย์ครับ
แต่หนูหนูไม่ได้กินวันละเม็ดนะคะกินก่อนนอนสองเช้าสอง
สี่ อ่า ครับ อาจารย์ครับทำไมช่วงแรกๆสามวันแรกนะฮะทางคุณอชพรใช่ไหมครับทำไมมีปัญหาเรื่องขึ้นมามีสิวที่เป็นหนองมากขึ้นนะครับเหมือนกับว่าจะกระทุ้งออกมาอย่างนั้นนะฮะแล้วก็พอในที่สุดแล้วประมาณเกือบๆเดือนเรื่องของอาการกระเพาะที่เคยเป็นนะครับที่เคยจุกหรือไม่ปัจจุบันเลยเที่ยงมาแล้วก็ยังดีขึ้นนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยนะคะที่ ทานเข้าไปแล้วรู้เหมือนดูเหมือนกับว่ามันจะ สิวเยอะขึ้นใช่ไหมคะมีหนองมีอะไรมากขึ้น อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายกำลังปรับตัวนะคะ คือโดยปกติเวลาเราทานบิมเข้าไปเนี่ย ร่างกายก็จะเริ่มปรับสภาพภูมิคุ้มกันของเราใช่ไหมคะ ตรงที่ช่วงการปรับตัวเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันอาจจะทำให้เห่อขึ้นมาได้นะคะหรือว่าอาจจะเจอเครื่องสำอางนะคะ กินเข้าไปแล้วก็ไปเจอเครื่องสำอางอะไรพวกนี้นะคะมันอันช่วงเนี้ยมันเป็นการเปลี่ยน เปลี่ยนเครื่องสำอางบ้าง เปลี่ยนครีมล้างหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย ครั้งแรกเนี่ยถ้าเจอมันอาจจะมีโอกาสที่จะแพ้ขึ้นมาได้นะคะแต่ว่าต่อไปถ้าระบบภูมิคุ้มกันดีแล้วนะคะอยู่ในสภาพสมดุลแล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะแล้วไมเกรนยังเป็นอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ไงฮะ
เออดีขึ้นเยอะค่ะแบบเมื่อก่อนนี้จะปวดหัวว่าหนูขับรถเวลาแดดมันปะทะที่ตาหนูจะปวดเข้าเบ้าตาค่ะคือตาจะผ้า
อืม โอ้
อืม
คือใส่แว่นก็แล้วเอาเอาตัวบังแดดลงก็แล้วหนูบางทีหนูต้องพยายามแบบเออขับไปชิดแล้วจอดก่อนเพราะไม่ไหวมัน
ปิด บังแดดกันแล้ว
หนูเพ่งยิ่งเพ่งน่ะหนูจะปวดหัวขึ้นมาแล้วคลื่นไส้อะมันจะเป็นตามระบบของมันเลย
ค่ะคือโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นไมเกรนเนี่ยนะคะ ถ้าเราปวดอะไรสักอย่างเนี่ยมันเกิดความเครียดนะคะ ร่างกายมีความเครียดบางทีเรารู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่เห็นเครียดเลยแต่จริงๆมันเครียดนะคะเพราะฉะนั้นไมเกรนเนี่ยทำให้เกิดความเครียดขึ้นมาได้ ความเจ็บปวดเนี่ยก่อให้เกิดความเครียดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวและความเครียดพวกนี้มันจะไปกระตุ้นที่สมองนะคะแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยปล่อยสารบางอย่างออกมาซึ่งเป็นสารที่อาจจะทำให้เพิ่มการหลั่งกรดที่กระเพาะอาหารเพราะฉะนั้นรวมกับการที่กินอาหารไม่เป็นเวลาอันนี้มันก็เสริมซึ่งกันและกันแล้วก็ทำให้ตามมาด้วยโรคกระเพาะนะคะเนื่องจากเป็น บี เอ เพราะฉะนั้นยืนเกือบทั้งวันใช่ไหมคะนั้นน้ำหนักก็จะลงที่เข่ากับข้อเท้า
อืม
นะคะ ค่ะแล้วก็ใส่ส้นสูงด้วยค่ะสังเกตดูว่าคนใส่ส้นสูงเนี่ยจะจะยืนได้สง่าเพราะอะไรเพราะว่าเรายกส้นเท้าขึ้นหน้าเราจะขมำไปข้างหน้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องดันหลังขึ้นมาเพราะฉะนั้นคนใส่ส้นสูงเนี่ยจะยืนสวยนะฮะแต่มันทำความลำบากให้เรานะฮะเพราะฉะนั้น
สูงสูงฮะส้นสูงใช่ไหมฮะ สามนิ้ว ถอยหลังมาเอา
ยิ่งถ้ายืนทั้งวันเนี่ยน้ำหนักตัวที่ลงที่หัวเข่ากับข้อเท้าเนี่ยเขาบอกประมาณหกเท่าของน้ำหนักตัวนะฮะ
โอ้หกเท่า
ถ้าเราหนักห้าสิบก็คือเอาหกคูณเข้าไปสามร้อยจะลงที่หัวเข่าและข้อเท้า
สามร้อย โอ
นะครับ
้
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมมันถึงปวดเพราะมันรับน้ำหนักเยอะและยิ่งรับทั้งวันด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดการเสียดสีเสื่อมมีเยอะนะฮะ ถ้าจะถามว่า Operation บิม ไปทำยังไงสำหรับเรื่องโรคกระเพาะนี่เรามีข้อพิสูจน์มานานแล้วนะฮะว่า Operation บิม ช่วยได้จากการที่ มันไปลดการหลั่ง interleukin one เพราะฉะนั้นมันก็จะลดการอักเสบลดอาการปวดได้ แล้วก็แผลอาจจะ heal ได้ถ้ามันไม่มีการหลั่งสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายแล้ว
อืม ครับ
นอกจากนี้ไมเกรนนะคะไมเกรนนี่โอกาสที่จะดีขึ้นมีเยอะ เพราะไมเกรนนี่มันเกิดจากสารตัวหนึ่งที่ไปทำให้หลอดเลือด ในสมองเนี่ยขยายตัวพอมันขยายตัวมันก็จะปวดนะคะปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บ Operation บิม เนี่ยมันจะไปลดการหลั่งของ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ที เอ็น เอฟ อัลฟานี่มันไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งของสารตัวนั้นสารที่ทำให้หลอดเลือดขยายตัวเพราะฉะนั้นก็ไม่มีสารตัวนั้นหลั่งนะฮะหรือหลั่งน้อยลงเพราะฉะนั้นอาการปวดจากไมเกรนก็จะหายได้นะฮะ
ครับ ตอนนี้ทานยาน้อยลงใช่ไหมฮะยาที่คุณหมอให้น้อยลง
ไม่ ไม่ได้ทานมาจริงๆหนูก็ทิ้งยาเพราะว่า
อ๋อ
กลัวมันสะสมที่บอกค่ะทิ้งมาสี่ห้าเดือนแล้วแต่ตอนนี้ก็ยิ่งไม่ไม่ไม่แวะละเข้าร้านยาหรือไม่ไปหาหมอเลย
ครับ อืม
เพราะจริงๆก็อยากจะหันมาคืนหนึ่งอย่างว่าที่พี่เขาบอกว่าเออมันสกัดจากธรรมชาติหมด
อืม ธรรมชาติ
Operation บิม หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับ คือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืช มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ